ใช่แล้วพลอยได้เข้าไปเล่นแข่งขันซ่อนแอบ100 คนที่ฮาร์เบอร์แลนด์กับช่อง SPD
แพรพลอยซี่ต้องเป็นผู้ชนะในเกมนี้เท่านั้น
วันนี้เราก็จะใส่ชุดนักศึกษาไปนะคะทุกคนเพราะว่าซีนเปิดคลิปเนี่ยจะเป็นซีนใส่ชุดนักศึกษา
ตอนนี้พลอยก็มาถึงที่ฮาร์เบอร์แลนด์แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 แล้วพี่เนมเนี่ยจะนัดเราบีบงานก่อนถ่ายทำจริงประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ขอแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไม่มีแรงไปคว้าเงินล้านนะคะทุกคน
โอเคกินเสร็จแล้วไปต่อเลย
แล้วเราก็มารอหน้าฮาร์เบอร์แลนด์ของจริงแล้ว แล้วก็เจอเพื่อนคนนึงเพื่อนใหม่เราเองเพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้แหละ
ชื่ออะไรสวัสดีค่ะ ชื่อต้นน้ำนะคะ ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ฉันที่หนึ่งค่ะ
งั้นก็แบ่งกัน
จริงๆนะทุกคนที่พลอยมาเล่นซ่อนแอบกับพี่ไปเนี่ยคือไม่ได้จริงจังนะคะ ทุกคนคือพลอยอ่ะมาเล่นสนุกขำๆ
ไม่ได้อยากได้ที่หนึ่งไม่ได้อยากได้อะไรเลยค่ะ ทุกคนมาเล่นสนุกสนุกเฉย
ไม่ได้จริงจังนะ
คำถามไม่จริงจังกี่โมง
ตอนนี้พี่เนมเรียกเราเข้าไปข้างในแล้วอันดับแรกเราก็จะเข้ามาเซ็นชื่อของเราก่อนนะคะ ทุกคนว่าอนุญาตให้นำคลิปและภาพของเราไปใช้ในวีโอ
พอเรา
เซ็นเสร็จแล้วพี่เนมก็จะแจกถุงเท้ากันลื่นให้เรานะคะ ทุกคนแล้วก็แจกป้ายชื่อให้เราด้วยพอใส่ถุงเท้าเสร็จแล้วเราก็จะเอาของไปเก็บที่ล็อกเกอร์ด้วยนะคะ ทุกคนโทรศัพท์ก็ต้องเก็บด้วยนะ
ล้อเล่นตอนแรกพี่เขาจะให้เราเก็บโทรศัพท์แล้วแต่ว่าเขาอนุโลมแล้วค่ะ แต่ว่าห้ามปล่อยคลิปก่อนวันจริงนะ
และแล้วท่าน SPD ก็ได้ขี่แลมโบกินี่มาถึงที่ฮาร์เบอร์แลนด์แล้วค่ะ แต่ให้พี่ไปไปแต่งตัวก่อนนะคะ ทุกคน แต่เอ๊ะเมื่อกี้ที่พี่ไปเดินเข้ามาน่ะเขามองกล้องฉันหรือเปล่า ขออนุญาตกลับไปเช็คฟุตตัวเองแป๊บหรือว่าจริง ๆ แล้วพี่ไปไม่ได้มองกล้องฉันเลื่อนดูดิเลื่อนดูดิว่าพี่ไปอยู่ไหนเมื่อกี้พี่ไปมองกล้องฉันหรือเปล่า ความจริงมันมีหนึ่งเดียวเราต้องสืบหาความจริงให้ได้
อันนี้ไงเจอฟุตพี่ไป
ขออนุญาตซูมดูใกล้ๆ โอ้โห โอปป้าโอ้โห เพลงนี้ต้องมาแล้ว insert ขึ้นเลย
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาที
โอ้ยเมื่อกี้แค่หยอกเล่นค่ะทุกคนไปดูฉากต่อไปเลยว่าฉากต่อไปคืออะไรอ๋อต่อไปเป็นฉากกินข้าวค่ะทุกคนอ้าวตอนนั้นกูกินข้าวด้วยเหรออ้าวจำไม่ได้ว่าตัวเองกินข้าวนะคะ ทุกคนตอนนั้นเรากินกะเพราไข่ดาวใช่ไหมอ๋อไม่ได้กินแค่ข้าวนะคะทุกคนกินขนมด้วยสรุปวันนี้มาเล่นซ่อนแอบหรือว่ามาหาของกินฟรีกันเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะทุกคนเราก็จะเริ่มเข้าไปถ่ายข้างในกันแล้ว
ซีนแรกที่เราจะถ่ายกันนะคะ ทุกคนก็จะเป็นซีนเปิดนั่นเองแล้วก็จะใส่ชุดนักศึกษานะคะ
ตอนนี้พี่ไปก็จะเริ่มปีนขึ้นไปบนภูเขาฮาร์เบอร์แลนด์เพื่อขึ้นไปเปิดคลิปแรกนะคะ ทุกคน
จริง ๆ แล้วพี่ไปลื่นตกไปแล้วนะคะรอบหนึ่งเพราะว่าพี่ไปไม่ยอมปีนเชือกที่อยู่ข้างๆนั่นเอง
มหานครคฤหาสน์
เอาจริงๆนะคะทุกคนเวลาเรามาถ่ายงานเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมี keyword สำคัญอยู่แล้ว ซึ่งตั้งแต่พลอยไปดินฟูมาพลอยก็ไม่เคยเจอ keyword ที่มันยาวขนาดนี้พี่ไปสุดยอดมาก
โอเค ตอนนี้ท่านเอสพูด keyword สำคัญเสร็จแล้ว
ตอนนี้เราถ่ายซีนแรกเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะไปเปลี่ยนชุดกันเลย
เป็นการเซอร์ไพรส์นักศึกษา100คนมากเพราะเราไม่รู้ว่าทีมงานจะเตรียมชุดอะไรให้เราใส่
คือเพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เว้ยทุกคนใครยิ่งขอของที่มันมีมูลค่าสูงมากๆจะมีความยากในการแอบสูงมากๆเลยค่ะ ทุกคนเพราะว่าชุดที่เราใส่ก็จะยิ่งลำบากขึ้นไปอีก
คนที่ขอบิตคอยอยู่กับเรา
โหแล้วคือผู้เข้าแข่งขันบางคนได้ขอเหรียญบิตคอยที่มันเหรียญละ 2.6 6 ล้านบาท
แล้วก็มีคนขอรถคันละ 10 ล้านบาท
จะมีชุดทั้งหมด 5 กลุ่มนะคะทุกคน
จะมีตั้งแต่กลุ่มที่ไม่ได้ขอของรางวัลอะไรเลยถึงกลุ่มที่ยากที่สุดนั่นก็คือคนที่ขอรางวัล100,000ขึ้นไป
จน โอ้ยโอ้ยคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วค่ะทุกคนไปต่อ EP 2 เลย
กูโดนพี่ไปแกล้งแล้วจบ